สิบสอง เรื่องที่ควรเลิกทำแล้วเราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง เลิกวิตกกังวลมากเกินไป ความวิตกกังวลมันเหมือนกับเงาที่ตามติดเราไปทุกที่ ต่อให้เราหลับตา เงานั้นก็ยังอยู่ในใจ มันเป็นเหมือนธรรมชาติของมนุษย์ที่จะกลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนั่นเอง แต่ปัญหามันอยู่ที่เงาที่ว่านั้นมักจะใหญ่กว่าความเป็นจริง ลองสังเกตดูนะคะ สิ่งที่เรากังวลหนึ่งร้อยเรื่อง มันแทบจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงเกินครึ่งเลย แต่เรากลับเอาชีวิต เอาเวลา เอาพลังใจไปผูกไว้กับเงาลวงตานั้น ยิ่งคิดก็ยิ่งหนัก ยิ่งกลัวก็ยิ่งจม จนลืมไปว่าชีวิตจริงยังไม่ได้พัง แต่ใจเรานี่แหละค่ะที่พังไปก่อนแล้ว เรื่องนี้ตามตำราโบราณเคยบอกไว้ว่า คนที่แพ้ไม่ได้แพ้เพราะว่าศัตรูเก่ง แต่แพ้เพราะว่าใจของตัวเองกลัวจนขาสั่น ยกตัวอย่างอย่างนักรบที่เขาออกศึก ถ้าหากว่าใจยังมัวแต่คิดว่าเดี๋ยวก็คงแพ้แน่นอน เขาก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้จับดาบด้วยซ้ำ แต่ถ้าใจมั่นคง ศัตรูร้อยคนก็ยังพอสู้ไหว เพราะฉะนั้นนะคะ ความวิตกกังวลไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด แต่เป็นสิ่งที่ต้องรู้เท่าทัน เวลาที่มันเข้ามาก็ให้หายใจลึกๆ บอกกับตัวเองว่า นี่คือความคิด ไม่ใช่ความจริง แล้วก็ค่อยๆวางมันลง ไม่ต้องไปสู้กับมัน แต่เรียนรู้ที่จะปล่อยให้มันผ่านไป ชีวิตของคนเรานั้นสั้นเกินกว่าที่จะมัวจมอยู่กับสิ่งที่ยังไม่ได้เกิด ลองหัดฝากความเชื่อมั่นไว้กับตัวเอง เชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเข้ามา เราก็จะหาทางรับมือได้เสมอ เพราะว่าสุดท้าย สิ่งที่ฆ่าเราได้ไม่ใช่ปัญหาข้างนอก แต่คือความคิดลบที่เราเลี้ยงไว้ข้างในต่างหากนั่นเอง ข้อสอง เลิกเปรียบเทียบกับคนอื่น มนุษย์เกิดมาก็เหมือนถือกระจกติดตัวมาคนละบาน แต่ปัญหาก็คือ หลายคนไม่เคยมองกระจกของตัวเอง เอาแต่หันไปส่องกระจกของคนอื่น แล้วก็เอามาวัดค่าว่าใครสูงกว่า ใครรวยกว่า ใครสำเร็จมากกว่า จนลืมไปว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นสำเนาของใคร แต่เกิดมาเพื่อเป็นต้นฉบับของตัวเอง การเปรียบเทียบก็เหมือนกับการขุดหลุมฝังใจ เราขุดลึกเท่าไหร่ ใจของเราก็จะจมลงไปเท่านั้น คนที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา ก็ไม่ต่างอะไรกับนักรบ ที่มัวแต่ชะเง้อดูดาบของศัตรู แต่ไม่เคยก้มมาดูของตัวเองว่ามีอาวุธอะไรในมือ จนสุดท้ายก็แพ้ทั้งๆที่จริงๆแล้ว ตัวเองก็มีของดีอยู่ในมือ ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณปลูกต้นไม้สองต้น ต้นหนึ่งเป็นต้นไผ่ ส่วนอีกต้นหนึ่งเป็นต้นโอ๊ก คุณเอาไผ่มาเปรียบเทียบกับโอ๊ก คุณก็อาจจะบอกว่าต้นไผ่นั้นไม่เคยเติบโตได้ใหญ่เหมือนกับต้นโอ๊ก แต่ถ้าเอาต้นโอ๊กมาเปรียบเทียบกับต้นไผ่ คุณก็อาจจะบอกว่าต้นโอ๊กนั้นไม่เคยยืดหยุ่นเหมือนกับต้นไผ่ ทั้งที่ความจริงแล้ว ต้นไม้ทั้งสองต้นต่างก็มีคุณค่าในแบบของมันเอง คนก็เช่นกัน บางคนเกิดมาเพื่อวิ่งเร็ว บางคนเกิดมาเพื่อเดินไกล บางคนถนัดทำสิ่งที่เล็กๆแต่แม่นยำ บางคนถนัดสร้างสิ่งที่ใหญ่โต แต่ใช้เวลานาน ถ้าเรายังมัวแต่เปรียบเทียบ เราก็จะไม่มีวันเห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองเลย แต่การเปรียบเทียบก็ไม่ใช่ว่าจะเลวร้ายเสมอไป ถ้าเกิดว่าใช้ถูกวิธี มันก็จะกลายเป็นแรงผลักดัน เหมือนกับนักรบที่เขาเห็นศัตรูที่แข็งแกร่ง ก็รู้สึกฮึกเหิมอยากจะฝึกฝนให้เก่งขึ้น แต่ถ้าใช้ผิด มันก็จะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามใจของเราให้เล็กลงทุกวัน เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ควรเลิกไม่ใช่การเปรียบเทียบ แต่คือการเปรียบเทียบที่ทำร้ายตัวเองอันนี้ต้องหยุดนะคะ แล้วหันมาเปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวานว่าพัฒนาขึ้นไหม แข็งแกร่งมากขึ้นแค่ไหน นั่นแหละค่ะ คือการเปรียบเทียบที่แท้จริงที่จะทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้า ข้อสาม เลิกให้ความสำคัญกับความเห็นของคนอื่นมากเกินไป เสียงของคนอื่นมันก็เหมือนกับลมที่พัดผ่าน บางทีก็เย็นสบาย แต่บางทีก็หนาวสะท้านจับใจ แต่ปัญหาก็คือว่าหลายคนไม่รู้จักเลือกฟัง เอาลมหนาวมาเก็บไว้ในอก แล้วก็ทรมานตัวเองทุกวัน ทั้งที่ความจริงแล้วเสียงเหล่านั้นไม่ควรค่าแม้แต่จะหยุดเดินเพื่อฟังด้วยซ้ำ คนที่ใช้ชีวิตอยู่กับคำพูดของคนอื่น ก็จะไม่ต่างจากหุ่นเชิดที่ถูกเชือกบังคับ หัวใจและก็เส้นทางไม่ได้เป็นของตัวเอง แต่เป็นของคนที่พูดอะไรออกมาโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบ อย่างเช่นมีคนชมเราก็ยิ้ม มีคนด่าเราก็รู้สึกท้อ มีคนดูถูกเราก็หยุด นี่แหละค่ะ คือชีวิตที่ฝากอนาคตไว้กับปากของคนอื่น โบราณจึงได้เตือนไว้นะคะว่า อย่าให้ควันบังไฟ คำพูดของคนก็เหมือนกับควัน มันฟุ้ง มันบังสายตา แต่ไม่ใช่ไฟจริงๆ ถ้าเราเอาแต่จ้องควัน เราก็จะไม่เห็นทางที่ควรเดิน ถ้าปล่อยให้ควันลอยผ่านไป เราก็จะเห็นไฟชัดขึ้น เห็นเป้าหมายที่ชัดมากยิ่งขึ้น จำไว้นะคะว่าคำพูดนั้นมีอยู่สองชนิด ก็คือคำพูดที่สร้างกับคำพูดที่ทำลาย คำพูดที่สร้างก็คือคำที่ให้แรงบันดาลใจ ให้กำลังใจ ให้แสงสว่างแก่ใจ ส่วนคำพูดที่ทำลายก็คือคำที่กดหัว ทำให้เราเล็กลง ทำให้เราเชื่อว่าเราไม่มีค่า ถ้าเกิดว่าไม่รู้จักกรอง เราก็จะกินขยะทางความคิดเข้าไปทุกวัน เหมือนกับเอาพิษเข้ามาเก็บไว้ในใจโดยไม่รู้ตัว อย่าลืมนะคะว่าเวลาของเรามีจำกัด ทุกนาทีที่เอาไปจมอยู่กับเสียงลบ คือเวลาที่เราสูญเสียโอกาสในการสร้างชีวิตใหม่ คนที่ยิ่งใหญ่ทุกคน เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับเสียงเชียร์เสมอไป บางคนเริ่มต้นด้วยเสียงหัวเราะเยาะ แต่พวกเขาก็ไม่เอาเสียงเหล่านั้นมาเป็นโซ่ตรวน กลับเอามันมาเป็นเชื้อไฟ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะให้ชีวิตดีขึ้น ต้องเลิกเป็นทาสของคำพูด เลือกที่จะฟังเสียงที่มีคุณค่า และที่สำคัญที่สุดก็คือ เสียงของหัวใจเราเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่มีเสียงไหนที่ดังไปกว่าความเชื่อมั่นที่เรามอบให้กับตัวเอง ข้อสี่ เลิกเก็บกดอารมณ์ไว้ในใจ อารมณ์ถ้าเกิดว่าเปรียบก็คือไฟ ไฟที่ไม่ถูกปล่อยออกมา มันก็จะสุมอยู่ข้างใน แล้ววันหนึ่งมันอาจจะลุกพรึบขึ้นมาเผาไหม้ทุกอย่างที่เราไม่อยากเสียไปก็ได้ หลายคนคิดว่าการเก็บเงียบคือการเข้มแข็ง แต่แท้ที่จริงแล้วความเงียบนั้น บางครั้งมันก็คือระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ในอก คนที่ไม่เคยพูด ไม่เคยระบาย ก็มักจะดูเหมือนนิ่งสงบ แต่ในใจกลับปั่นป่วนเหมือนพายุ เมื่อถึงวันที่ทนไม่ไหว ระเบิดที่เก็บไว้มานานก็จะทำลายทั้งตัวเอง และก็คนรอบข้าง ในตำราสอนใจเคยกล่าวเอาไว้ว่า น้ำที่ไหลไม่หยุดย่อมใสสะอาด แต่บ่อน้ำที่ขังนิ่งกลับเต็มไปด้วยตะกอน และก็สิ่งเน่าเสีย อารมณ์ของเราก็เช่นกันนะคะ ถ้าเราปล่อยให้ไหลออกอย่างถูกทาง มันก็จะไม่ทำร้ายใคร แต่ถ้าเราขังมันไว้ในใจ มันก็จะกัดกร่อนจนเราป่วยทั้งกายและใจ การระบายไม่ได้แปลว่าจะต้องตะโกนใส่ใครหรือว่าไปทำร้ายใคร แต่คือการหาช่องทางที่ถูกต้อง อาจจะเป็นการเล่าให้คนที่เราไว้ใจฟัง การเขียนลงสมุด หรือแม้แต่การปลดปล่อยให้มันออกมาด้วยน้ำตา ทุกการระบายคือการยอมรับว่าตัวเราเองก็เป็นมนุษย์ ไม่ใช่หินที่ไร้ความรู้สึก และก็อย่าลืมนะคะว่า การเล่าความทุกข์ออกไป บางครั้งไม่ใช่เพราะว่าเราต้องการคำตอบ แต่เพราะว่าเราอยากจะมีใครสักคนเดินอยู่ข้างๆ ในวันที่ใจเราหนัก การพูดออกมาจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งที่อยู่ในใจจริงๆ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะให้ชีวิตเบาขึ้น จงเลิกกดข่มอารมณ์เหมือนกับเก็บถ่านไฟไว้ในอก หัดวาง หัดปล่อย หัดพูด แล้วคุณจะรู้นะคะว่าความโล่งใจนั้นมีค่ามากกว่าการเก็บทุกอย่างไว้เงียบๆ จนตัวเองแทบหายใจไม่ออก ข้อห้า เลิกทำตัวไร้สาระ คนเราถ้าเกิดมาแล้วใช้ชีวิตไปวันๆโดยที่ไม่มีเป้าหมาย มันก็เหมือนกับเรือที่ลอยอยู่กลางทะเล ไม่ได้มีหางเสือ ไม่มีทิศทาง ลมพัดไปทางไหนก็ไปตามนั้น ถึงแม้ว่าจะยังลอยอยู่ แต่สุดท้ายก็ไม่มีวันไปถึงฝั่ง การทำตัวไร้ประโยชน์มันไม่ใช่แค่เสียเวลา แต่มันค่อยๆขโมยศักยภาพในตัวของเราไปทุกวัน เหมือนกับมีทรัพย์สมบัติล้ำค่าอยู่ในมือ แต่ปล่อยให้ฝุ่นจับจนหมดราคา คนที่มีชีวิตแต่ไม่ทำอะไรให้เกิดคุณค่า ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ยอมมอบเวลาอันมีค่าให้สูญเปล่าในแต่ละวัน โบราณจึงสอนไว้ว่า คนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ ย่อมกลายเป็นประโยชน์ให้ผู้อื่นเหยียบย่ำ คนที่เอาเวลาไปทิ้ง ก็มักจะกลายเป็นเพียงบันไดให้กับคนอื่นที่ขยันกว่า ใช้เหยียบขึ้นไปสู่ความสำเร็จ ในขณะที่ตนเองยังย่ำอยู่ที่เดิม แต่การทำให้ชีวิตมีประโยชน์ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไป ไม่ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนโลก เพียงแค่เริ่มจากการทำให้วันวันหนึ่งของเรานั้นมีความหมายอย่างเช่น ใช้เวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ลงมือทำงานที่ค้างคา สร้างประโยชน์เล็กๆให้กับคนรอบข้าง หรือว่าทำสิ่งที่ช่วยพาเราเข้าใกล้เป้าหมายทีละก้าว เพียงเท่านี้ก็เปลี่ยนจากชีวิตที่ไร้ค่า เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังได้แล้วค่ะ จำไว้นะคะว่าคนที่ใช้ชีวิตมีคุณค่า ไม่ได้วัดจากว่าเขามีเงินเท่าไหร่ แต่ดูจากว่าเวลาที่เขาใช้ไปได้ฝากอะไรไว้ให้กับโลกนี้บ้าง ถ้าคุณเลิกทำตัวไร้ประโยชน์ แล้วหันมาเติมความหมายให้กับชีวิต ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาคุณก็จะไม่รู้สึกเบื่อหน่าย แต่จะลุกขึ้นมาด้วยความมั่นใจ ว่าวันนี้ฉันกำลังจะเดินไปข้างหน้า ข้อ หก เลิกทำตัวเป็นคนที่ทุกคนต้องการ ชีวิตของเรามีค่า แต่หลายคนกลับเอาค่าไปแลกกับคำว่าถูกใจคนอื่น เราพยายามยิ้มทั้งๆที่ไม่อยากยิ้ม พูดทั้งๆที่ไม่อยากพูด ทำทั้งๆที่ไม่อยากทำ เพียงเพราะว่ากลัวใครบางคนจะไม่ชอบเรา ปัญหาก็คือว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ถูกใจทุกคน ก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง คนที่เดินตามใจคนอื่นทุกฝีก้าว ไม่มีวันเจอเส้นทางที่แท้จริงของตัวเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อให้ทำดีแค่ไหนก็ยังมีคนที่ไม่พอใจอยู่ดี โบราณเคยกล่าวเอาไว้ว่า คนที่ไม่กล้าปฏิเสธ คือคนที่ถูกใช้จนหมดแรง เพราะเมื่อเราไม่เคยตั้งขอบเขต คนอื่นก็จะก้าวล้ำเส้นเข้ามาเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งคุณจะพบว่าตัวเองกำลังแบกภาระของทั้งโลกไว้บนบ่า ทั้งที่แท้จริงแล้วนะคะ คุณยังมีชีวิตที่ต้องดูแลอยู่ การที่เราพูดคำว่าไม่ ไม่ใช่ความใจร้ายเลยนะคะ แต่คือการปกป้องสิ่งสำคัญในชีวิต บางครั้งการปฏิเสธงานที่ไม่คุ้ม ปฏิเสธคนที่เอาเปรียบ หรือว่าการปฏิเสธคำขอที่เกินกำลัง ก็คือการบอกว่าฉันให้คุณค่าในตัวเอง แล้วก็อย่าลืมว่า โลกนี้มีคนมากมาย ต่อให้คุณทำทุกอย่างตามใจเขา ก็ไม่สามารถทำให้ทุกคนรักได้ทั้งหมด คนที่รักคุณจริงๆ เขาไม่ได้รักเพราะว่าคุณทำตามใจเขา แต่รักเพราะว่าคุณเป็นตัวคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากจะให้ชีวิตดีขึ้น ต้องเลิกทำตัวเป็นคนที่ทุกคนต้องการ แล้วก็หันมาถามใจตัวเองว่า แท้ที่จริงแล้วเราต้องการอะไร เมื่อตอบได้และก็ยืนหยัดในเส้นทางนั้น คุณก็จะค้นพบอิสระที่แท้จริง อิสระจากสายตาคนอื่น และก็อิสระจากการกดทับของตัวเอง ข้อ เจ็ด เลิกมองว่าโลกแย่ไปหมด โลกใบนี้มันไม่เคยแย่เกินไป แต่ปัญหาก็คือ ใจของคนที่เลือกจะมองเพียงด้านมืด เหมือนกับคนที่เดินเข้าป่าแล้วจ้องแต่กองขี้เถ้า แต่ไม่เคยเงยหน้ามองพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ตรงหน้า ความจริงก็คือในทุกวันนี้มีสิ่งดีๆเล็กๆซ่อนอยู่เสมอนะคะ เพียงแต่คนที่มองโลกในแง่ร้ายก็จะมองไม่เห็น เพราะว่าสายตาของเขาถูกบดบังด้วยม่านหมอกของความคิดลบ และก็จะเห็นแต่ปัญหา แต่ไม่เคยมองเห็นโอกาส เห็นแต่ความล้มเหลว แต่ไม่เคยมองเห็นบทเรียน โบราณเขาจึงกล่าวไว้ว่า ใจเป็นอย่างไร โลกก็เป็นอย่างนั้น ถ้าใจของเรามัวแต่คิดว่าโลกมันโหดร้าย โลกมันเลวร้าย โลกมันไม่ยุติธรรม เราก็จะดึงดูดแต่เรื่องเลวร้ายเข้ามาหาตัวเอง ยิ่งคิดลบก็ยิ่งเจอแต่สิ่งลบๆเป็นวังวนที่ไม่มีทางออก แต่ถ้าใจเลือกมองในมุมใหม่ ทุกเรื่องที่เคยแย่ก็กลายเป็นบทเรียน ทุกความผิดพลาดก็กลายเป็นประสบการณ์ และทุกความทุกข์ก็จะกลายเป็นแรงผลักดันให้เราโตขึ้น คนที่มองโลกในแง่บวก ไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นด้านมืด แต่เขารู้จักเลือก เลือกที่จะใช้มันเป็นเชื้อไฟในการก้าวต่อไป การคิดบวกไม่ได้แปลว่าหลอกตัวเองว่าทุกอย่างสวยงาม แต่มันคือการหาสิ่งดีในสิ่งร้าย เหมือนกับฝนที่ทำให้เปียกปอน แต่ก็ทำให้ดินชุ่มและต้นไม้เติบโต หรือเหมือนไฟที่เผาไหม้ แต่ก็ให้ความอบอุ่นและแสงสว่าง เมื่อเราฝึกใจให้เลือกมองสิ่งที่ดี แม้ว่าจะเพียงเล็กน้อย โลกทั้งใบก็จะเริ่มเปลี่ยน เพราะสิ่งที่เราโฟกัสคือสิ่งที่ขยายใหญ่ขึ้น เลือกโฟกัสความสุข ความหวัง และก็โอกาส คุณก็จะพบสิ่งนั้น โลกไม่เคยโหดร้ายเกินไป แค่ใจของเรามองผิดด้านก็เท่านั้น ข้อ แปด เลิกหาข้ออ้าง ข้ออ้างมันก็เป็นเหมือนกับกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาเอง กำแพงนี้ไม่เคยมีอยู่จริง แต่ใจเรากลับเชื่อว่ามันแข็งแกร่งจนก้าวข้ามไม่ได้ หลายคนอยากจะสำเร็จ อยากรวย อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่กลับใช้ทั้งชีวิตไปกับการสร้างเหตุผลว่าทำไมยังทำไม่ได้ บางคนบอกว่าไม่มีเวลา บางคนบอกว่าไม่มีเงิน บางคนบอกว่าไม่มีโอกาส แต่แท้ที่จริงแล้วสิ่งที่ไม่มีก็คือความกล้าที่จะเริ่มลงมือทำต่างหากนะคะ โบราณเคยกล่าวไว้ว่า ผู้แพ้มักจะมีข้ออ้างเสมอ ส่วนผู้ชนะเขาจะมีแต่เหตุผล ข้ออ้างคือเครื่องมือของคนที่ยังไม่พร้อมที่จะเผชิญความจริง ส่วนเหตุผลคือพลังของคนที่พร้อมที่จะก้าวข้าม ทุกครั้งที่เราพูดถึงข้ออ้าง เราก็กำลังปิดประตูแห่งอนาคตตัวเองด้วยมือของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ลองสังเกตดูนะคะ คนที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ไม่เคยมีใครที่เริ่มต้นด้วยความสมบูรณ์พร้อม บางคนเริ่มจากศูนย์ บางคนเริ่มจากหนี้ แต่สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันก็คือ เขาไม่ได้ใช้ข้ออ้างมาเป็นเครื่องมือหลบหนี แต่ใช้การลงมือทำเป็นอาวุธ ข้ออ้างมันสบาย มันเหมือนกับหมอนนุ่มๆ ที่ทำให้เรานอนต่อได้ แต่หมอนนุ่มนั้นเองก็ทำให้เราไม่เคยลุกขึ้นไปถึงเป้าหมายที่ฝันไว้เลย ข้ออ้างจึงไม่ต่างอะไรกับยาพิษที่หวานในปาก แต่กัดกินชีวิตของเราอย่างช้าๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากจะให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง ต้องเลิกหาข้ออ้างตั้งแต่วันนี้ ทุกครั้งที่ความคิดบอกเราว่าทำไม่ได้หรอก ให้เปลี่ยนเป็นคำถามว่า แล้วจะทำอย่างไรให้ทำได้ คำถามนี้จะเปิดประตูสู่ทางออก แล้วก็พาคุณก้าวไปข้างหน้า อย่างที่ข้ออ้างไม่มีวันพาไปได้ ข้อ เก้า เลิกโทษคนอื่น เวลาที่ชีวิตไม่เป็นดั่งใจ หลายคนก็รีบหาคนผิด รีบโยนความรับผิดชอบออกไปนอกตัว ราวกับว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะว่าใครสักคน อาจจะทำให้เราสบายใจชั่วคราว แต่คุณรู้ไหมคะ ทุกครั้งที่เราทำแบบนั้น เรากำลังโยนโอกาสในการเติบโตทิ้งไปโดยไม่รู้ตัว การโทษคนอื่นก็เหมือนกับคนถือกระจกแต่หันด้านหลังเข้าหาตัวเอง เราจะไม่มีวันเห็นหน้าตาของปัญหาที่แท้จริง เพราะมัวแต่ชี้นิ้วออกไปว่า เพราะว่าเขา เพราะว่าเธอ เพราะว่าสภาพแวดล้อม เพราะว่าโชคชะตา จนลืมไปว่าแท้ที่จริงแล้วนั้น ผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตก็คือตัวเราเอง โบราณได้บอกไว้นะคะว่า คนโง่จะชี้นิ้วเข้าหาคนผิด แต่คนฉลาดจะชี้นิ้วเข้าหาตัวเอง เพราะการชี้นิ้วหาตัวเองนั้น ไม่ใช่เพื่อด่าหรือว่าซ้ำเติม แต่เพื่อถามว่าฉันพลาดตรงไหน ฉันจะแก้ได้ยังไง นั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้เป็นบทเรียน จำไว้เสมอนะคะว่าความผิดพลาดไม่ใช่ตราบาป แต่มันคือครูผู้เข้มงวด ครูคนนี้บางครั้งก็สอนด้วยน้ำตา บางครั้งก็สอนด้วยความเจ็บปวด แต่บทเรียนที่เขาให้จะทำให้เราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าที่เคยเป็น ส่วนคนที่โทษคนอื่นอยู่เสมอ เขาก็จะไม่มีวันก้าวไปข้างหน้า เพราะว่าทุกครั้งที่โยนความผิดออกไป เขาก็โยนกุญแจแก้ปัญหาออกไปพร้อมกันด้วย ในทางกลับกัน คนที่ยอมรับว่าปัญหาอยู่ตรงนี้ และตัวเองต้องแก้ เขาก็จะได้เรียนรู้ ได้พัฒนา และก็ได้เปลี่ยนชีวิตจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากจะให้ชีวิตดีขึ้น ต้องเลิกโทษคนอื่นตั้งแต่วันนี้ แล้วก็หันกลับมามองตัวเอง กล้าที่จะรับ กล้าที่จะแก้ และก็กล้าที่จะก้าวต่อไป แล้วคุณจะค้นพบว่าแท้ที่จริงแล้ว อำนาจในการกำหนดชะตาชีวิต ไม่ได้อยู่ในมือของใครเลย แต่อยู่ในมือของคุณมาตลอดเวลา ข้อ สิบ เลิกผัดวันประกันพรุ่ง การผัดวันประกันพรุ่งก็คือขโมยเงียบๆ ที่คอยปล้นอนาคตของเราไปทุกวัน โดยที่เราไม่รู้ตัว หลายคนไม่ได้ล้มเหลวเพราะว่าไร้ความสามารถ แต่ล้มเพราะว่ามัวแต่บอกกับตัวเองว่า ไว้พรุ่งนี้ค่อยทำ แต่รู้ไหมคะว่า พรุ่งนี้ที่คุณเฝ้ารอ มันไม่มีวันมาถึงจริงๆ เพราะเมื่อถึงวันพรุ่งนี้ คุณก็จะผลัดไปวันต่อๆไป เหมือนกับเดินวนอยู่ในเขาวงกตที่หาทางออกไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยก้าวออกมาจริงๆ อย่างที่โบราณเคยเตือนไว้นะคะว่า งานที่ไม่เริ่มในวันนี้ก็จะไม่มีวันเสร็จแม้ในวันข้างหน้า เวลาของเราก็มีแต่ไหลไปข้างหน้า ไม่เคยหันกลับมาให้เราแก้ตัวใหม่ ทุกนาทีที่ผ่านออกไปก็คือนาทีที่เราเสียเปรียบคนที่ลงมือทำ การรอให้พร้อมก่อนจึงเป็นกับดักที่อันตรายที่สุด เพราะว่าความพร้อมไม่มีอยู่จริง คนที่สำเร็จไม่ได้เริ่มตอนที่พร้อมที่สุด แต่เริ่มตอนที่กล้าที่สุด กล้าลงมือแม้ว่าจะยังไม่รู้ทุกคำตอบ กล้าก้าวแม้ว่าทางข้างหน้าจะยังมืดมิด แต่การก้าวนั้นเองค่ะ ที่ทำให้ทางสว่างขึ้นทีละก้าว และจำไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ความสำเร็จไม่ใช่ผลลัพธ์จากการพุ่งทีเดียวให้ถึงฝั่ง แต่มันมาจากการก้าวเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆทุกวัน ความสม่ำเสมอเล็กน้อยในวันนี้ก็จะกลายเป็นภูเขาใหญ่ในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ชีวิตดีขึ้น ต้องเลิกผัดวันประกันพรุ่งตั้งแต่วันนี้นะคะ ไม่ต้องรอให้ใจพร้อม ไม่ต้องรอให้สถานการณ์สมบูรณ์แบบ จงเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ในทันที แล้วเมื่อคุณเริ่มลงมือจริง พลังแห่งการเริ่มต้นก็จะพาคุณไปได้ไกลกว่าที่ข้ออ้างใดๆจะพาไปได้ ข้อ สิบเอ็ด เลิกคิดว่าทำไม่ได้ คำว่าทำไม่ได้มันเป็นคำสั้นๆ แต่มีอำนาจทำลายชีวิตทั้งชีวิตได้ เพราะทันทีที่คุณพูดคำนี้ออกมา ก็เหมือนกับคุณปิดประตูความเป็นไปได้ทั้งหมดด้วยมือของคุณเอง ความจริงแล้วคำว่าทำไม่ได้ มักจะไม่ได้เกิดจากความจริง แต่มันมาจากความกลัว ความไม่มั่นใจ และก็ความเคยชินที่สั่งสมมาในใจ เรามักจะตัดสินสิ่งที่ยังไม่เคยลองว่าเกินกำลัง ทั้งที่ยังไม่เคยก้าวออกไปเลยแม้แต่ก้าวเดียว โบราณได้บอกไว้นะคะว่า คนที่แพ้คือตอนที่ยังไม่เริ่มเท่านั้น เพราะว่าความพ่ายแพ้ไม่ได้เกิดจากสนามรบ แต่เกิดขึ้นจากใจที่บอกตัวเองว่าไม่มีทางสู้ได้ คนที่ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำก็หมดสิทธิ์ที่จะเห็นชัยชนะตั้งแต่ต้นแล้วค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ เด็กที่เริ่มหัดเดิน ไม่มีคนไหนที่เดินได้ตั้งแต่ครั้งแรก ทุกคนล้มหมด แต่พวกเขาก็ไม่เคยบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ เขาเพียงแค่ยังทำไม่สำเร็จในวันนี้ แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ พยายามใหม่ จนในวันที่สุดก็สามารถเดินได้อย่างมั่นคง ถ้าเด็กตัวเล็กๆยังคงเชื่อว่าตัวเองทำได้ แล้วทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่กล้าเชื่อบ้างคะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนคำว่าทำไม่ได้ ให้เป็นคำว่ายังไม่ทำ สมองของเราก็จะหาทางออกในทันที คำว่ายังเนี่ยมันเปิดประตูแห่งความเป็นไปได้ มันบอกว่าเรื่องนี้ยังมีหนทาง ยังมีโอกาส เพียงแต่เรายังไม่ได้ลองทำก็เท่านั้น หรือว่ายังไม่ได้ทำวิธีที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากจะให้ชีวิตดีขึ้น ต้องเลิกพูด เลิกคิดว่าทำไม่ได้ แต่ถามตัวเองแทนว่า แล้วจะทำอย่างไรให้ทำได้ คำถามนี้ก็จะปลดล็อกพลังสมอง และก็ทำให้คุณกลายเป็นคนที่หาทางออกได้เสมอนั่นเอง จำไว้นะคะ โลกนี้ไม่ได้มีที่ว่างให้กับคนที่มัวแต่บอกว่าทำไม่ได้ แต่โลกจะโอบรับคนที่กล้าลงมือ และก็ลงมือทำซ้ำๆ จนทำได้จริงในที่สุด ข้อ สิบสอง เลิกใช้เงินเพื่ออวดคนอื่น ในสังคมทุกวันนี้เต็มไปด้วยคนที่แข่งกันโชว์ แข่งกันอวด ใครได้รถใหม่ ใครถือกระเป๋าแพงๆ ใครไปเที่ยวหรูๆ ต่างก็อยากจะประกาศให้โลกรับรู้ราวกับว่า นั่นคือการพิสูจน์คุณค่า แต่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านั้นพิสูจน์ได้แค่เพียงว่า คุณกลัวคนอื่นไม่เห็นค่าในตัวคุณ คุณจึงต้องเอาของนอกกายมาบอกแทน การใช้เงินเพื่ออวดก็เปรียบเสมือนกับการก่อไฟขึ้นกลางลม แสงมันสว่างก็จริงนะคะ แต่ก็ดับไวเช่นกัน และกว่าจะสว่างให้คนอื่นเห็น คุณก็เผาตัวเองจนมอดไหม้ไปแล้ว คนที่เอาเงินไปซื้อหน้าตา สุดท้ายก็เหลือเพียงภาพลวงตาที่ไม่มีรากฐาน โบราณจึงสอนไว้นะคะว่า ความมั่งคั่งจริงๆแล้วจะต้องเป็นสิ่งที่เงียบ ไม่ใช่เสียงที่ตะโกน เพราะว่าความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่รถหรูหรือว่าบ้านหลังใหญ่ แต่คืออิสรภาพที่คุณมีในการเลือกใช้ชีวิต รถราคาแพงจะไม่ช่วยอะไรคุณเลย ถ้าสุดท้ายต้องนั่งกังวลทุกเดือนว่าจะผ่อนทันไหม กระเป๋าแบรนด์เนมก็จะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าในกระเป๋านั้นไม่มีเงินเก็บสักบาท ภาพลักษณ์ที่สร้างด้วยหนี้ คือกำแพงที่พร้อมจะพังลงมาในวันใดวันหนึ่ง คนที่ฉลาดเรื่องเงิน เขาไม่ได้เอาทรัพย์ไปอวด แต่เขาเอาทรัพย์ไปสร้างเครื่องจักรทำเงินให้ตัวเอง เขาเลือกที่จะลงทุน เขาเลือกสร้างรายได้หลายทาง เขาเลือกความมั่นคงมากกว่าความหรูหรา เพราะเขารู้ว่าความสบายใจในระยะยาว มีค่ามากกว่าความพอใจในระยะสั้น เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะให้ชีวิตดีขึ้น จะต้องเลิกใช้เงินเพื่ออวดคนอื่น แล้วก็หันมาใช้เงินเพื่อสร้างรากฐานให้กับตัวเอง ความมั่นคงที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องโพสต์ ไม่จำเป็นต้องโชว์ แต่เมื่อถึงวันหนึ่ง โลกก็จะเห็นเองว่าคุณยืนได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องอาศัยคำชมจากใคร แล้วถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ